มาครับ ต่อจาก EP ที่แล้วครับ จะมาบอกวิธีสูตรทำไก่ใต้น้ำกันครับ นี่แขก VIP สองท่านยังอยู่ครับ ก็จะมีชุดเครื่องผัดครับ ประมาณ 15 บาทครับ แล้วก็กะเพราครับ นี่ครับ ผู้จัดการเก๋มาคนเองเลยครับ สุดยอดครับ ผู้จัดการเก๋นี่เชฟมือหนึ่งเลยครับ นี่เป็นไงครับ หน้าตาดีไหมครับ หน้าตาดีไม่พอครับ เงินเต็มเป๋าด้วยครับ นี่ครับ ไก่ใต้น้ำก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห สีสันน่าทานครับ นี่ครับ ฉายาเสี่ยอั้นดูไบครับ เป็นไง นั่งกินขาปิ๊กๆ ทนไม่ไหวต้องลุกมาขึ้นมาปรุงเองครับนะ หม้อจะหกอีกครับ อื้อหือ ดีหม้อคว่ำ ต้องมาชิมเองครับ เสี่ยอั้นดูไบครับ นี่ก็จะเป็นน้ำที่สองที่สามนะครับ ที่จะเปลี่ยนมาครับ นี่เราจะมาชิมดูว่ามันเปื่อยหรือไม่เปื่อยครับ เสี่ยอั้นดูไบ อื้อหือ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับ
รสชาติใช้ได้ รสหมดไปห่อเลยมั้งนะ
ครับ กลับมาชิมกันอีกรอบครับ นี่ครับ เลือกที่อ่อนๆ เลยครับ ขาไก่ครับ ดู เดี๋ยวเราจะมาชิมครับ เอาร้อนครับ เอาเป่าก่อนครับ ดูไงครับ กัดเป็นไง อื้อหือ เหนียว เหนียว
ยัง
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วยัง
ยัง
เออ เอาใส่ที่เดิม มาใส่ที่เดิม